รถยนต์ที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตอนไหนดี วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ น้ำมันเครื่องมีหน้าที่หลักๆ คือหล่อลื่นชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ชะล้างทำความสะอาด ป้องกันสนิมและการกัดกร่อน และยังรักษากำลังอัดให้กับเครื่องยนต์ครับ โดยปกติอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องจะขึ้นอยู่กับเกรดน้ำมันเครื่องที่เลือกใช้ครับ โดยเกรดของน้ำมันเครื่องจะแบ่งเป็น สาม ชนิดครับ น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดา แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ ห้าพัน กิโลเมตรครับ เหมาะกับรถยนต์ที่ใช้งานหนัก และต้องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆ ไม่สามารถใช้ได้กับรถยนต์ไฮบริดครับ น้ำมันเครื่องเกรดกึ่งสังเคราะห์แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ ห้าพัน กิโลเมตรครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการช่วยปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาครับ น้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ จะมีอัตราส่วนของสารสังเคราะห์ที่มีมากกว่าน้ำมันเครื่องเกรดกึ่งสังเคราะห์ครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการหล่อลื่นที่ดีที่สุด แต่ตามมาด้วยราคาที่สูงกว่าเกรดธรรมดาและเกรดกึ่งสังเคราะห์ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรักษาเครื่องยนต์เป็นพิเศษครับ สามารถใช้เติมกับรถยนต์ไฮบริดได้ครับ ในส่วนของรถที่ใช้งานน้อยไม่ค่อยได้วิ่ง เมื่อน้ำมันเครื่องผ่านการใช้งานแล้ว ก็จะมีการเสื่อมสภาพของน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาครับ จึงควรทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วทุกๆ หก เดือนครับ เพื่อให้น้ำมันเครื่องยังคงมีคุณสมบัติและประสิทธิภาพเอาไว้พร้อมใช้งานอยู่เสมอครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ